สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพนะคะ กับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ คุณครู cindy หรือนางสาวจิรัชยาปันมณีนั่นเองนะคะอ่าในบทนี้เนาะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะหรือในวิดีโอที่แล้วเนี่ยจะเกี่ยวกับการเคลื่อนที่และแรงนะคะ จากในวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูยกตัวอย่างเกี่ยวกับรถไฟนะคะ มีใครลองไปศึกษาไหมเอ่ยรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยว่ามันมีความเป็นมายังไงบ้างนะคะหรือว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยมีความพิเศษเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ย มาลองดูกันดีกว่านะคะ อย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเนี่ยการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ยหรือว่าการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ที่อยู่ในแนวเดียวถูกต้องไหมเอ่ยนะคะ จะยกตัวอย่างได้เช่นอ่าเนี่ยปากกาเลยนะคะครูถืออยู่เนี่ยถ้าครูปล่อยให้ตกสู่พื้นนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะคะ หรือว่า ครูเนี่ยออกแรงนะคะผลัก กล่องกระดาษนะคะ เป็นการเคลื่อนที่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบแนวแกน x นะคะ หรือในแนวระนาบนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เป็นเพียงแค่การเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติเท่านั้นเนาะ ครูก็เลยลองยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองไปหาตัวอย่างที่เหมาะสมดูนะ อ่า นะคะ มาดูภาพภาพนี้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าครูเนี่ยต้องการที่จะระบุว่าวัตถุใดๆนั้นเนี่ย จำเป็นจะต้องทราบตำแหน่งของวัตถุซึ่งมีความสำคัญและบอกการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ว่ายังไงบ้างนะคะ อ่าโดยในรูปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มีรถทั้งหมดกี่กี่คันเอ่ย มีรถทั้งหมดเนี่ยสองคันนะคะ รถคันที่หนึ่งเนี่ยหรือรถคัน A เนี่ยให้เป็นคันสีส้มนะคะ รถคัน B เนี่ยให้เป็นคันสีดำนะคะ โดยทั้งสองเนี่ยออกจากจุดเริ่มต้นเนี่ยที่แนวเดียวกันเลย ภาพกอไก่เนี่ยรถ A และรถ B นะคะ อยู่ในเวลาที่ สิบนาฬิกาแปดนาทีนั่นเอง ส่วนภาพขอไข่นะคะ รถ A และรถ B นะคะ มีการเคลื่อนที่ในเวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีนะคะ ซึ่งซึ่งทั้งสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพกอไก่หรือภาพขอไข่นะคะ มีการเคลื่อนที่ในเวลาที่ห่างกันเพียงแค่สิบนาทีนะคะ จะสังเกตได้เห็นอะไรบ้างเอ่ย จากในรูปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าเมื่อมีเวลาเนี่ยการเคลื่อนที่เนี่ยรถ A รถ B นะคะ มีการเคลื่อนที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงไป แสดงว่ารถ B เนี่ยมีการเคลื่อนที่นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าจากภาพขอไข่เนี่ยรถคันสีดำเนี่ยมีการเคลื่อนที่ถูกต้องไหมเอ่ย เมื่อเปรียบเทียบกับภาพกอไก่นะคะ ในขณะที่รถคันสีดำหรือรถคัน B เนี่ยยังอยู่นิ่งอยู่เลยนะคะ หรือว่าไม่มีการเคลื่อนที่นะคะตัดมาที่ภาพขอไข่นะคะ รถ B เนี่ยมีการเคลื่อนที่นะคะ แสดงว่า รถ B เนี่ยเป็นยังไงเอ่ย ก็ตอบไปตรงๆเลยนะคะว่ารถ B เนี่ยมีการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อรถ B มีการเคลื่อนที่แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่รถ A นะคะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอยู่เลย ถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไป แสดงว่ารถ A นะคะไม่มีการเคลื่อนที่ค่ะ หรือดังนั้นเนี่ยจะสรุปหรือว่าระบุการเคลื่อนที่ของรถ A และรถ B เนี่ยว่าเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์เอ่ยสิ่งที่ใช้เป็นเกณฑ์นะคะก็คือต้นไม้นั่นเองเราใช้ต้นไม้เป็นเกณฑ์นะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาเนี่ยผ่านไปที่ สิบ นาทีนะคะ รถ B เนี่ยมีตำแหน่งที่ออกห่างจากแนวต้นไม้มากขึ้นโดยใช้หอนาฬิกาหรือว่านาฬิกาเนี่ยเป็นเกณฑ์ ถ้านักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นนะคะ ก็คือสังเกตดูก็ได้เนาะว่านาฬิกาเนี่ยทั้งสองภาพเนี่ยมันมีเข็มนาฬิกาที่ชี้แบบว่าไม่ตรงกันนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยรถ B ที่ตำแหน่งอยู่นะคะ หรือว่ามีตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับหอนาฬิกามากขึ้น เราจะเรียกว่าเป็นการบ่งบอกถึงตำแหน่งของวัตถุนะคะ ว่าจำเป็นจะต้องมีการกล่าวจุดเปรียบเทียบ หรือว่าเราเรียกจุดเปรียบเทียบหรือเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยหรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยว่าคือจุดอ้างอิงนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยต้นไม้และหอนาฬิกาเนี่ยก็สามารถใช้เป็นจุดอ้างอิงของรถ A และรถ B ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกภาพหนึ่งเนาะ อีกภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ จะเป็นภาพที่บ่งบอกเกี่ยวกับการเคลื่อนที่หรือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของชายคนหนึ่งนะคะ โดยชายคนนี้เนี่ยเริ่มออกเดินทางจากบ้านหรือจากประตูของเขาเนี่ยเพื่อเคลื่อนที่ไปยังตู้ไปรษณีย์นะคะ เคลื่อนที่ไปยังตู้ไปรษณีย์เนาะ อ่า โดยออกเดินทางเนี่ยเราจะกำหนดให้เป็นจุด A นะคะ แล้วก็เดินทางไปจนถึงตู้ไปรษณีย์นะคะ หรือจุด B นั่นเอง จากจุด A หรือว่าจากประตูบ้านไปถึงตู้ไปรษณีย์เนี่ย A ไป B เนี่ยมีการเคลื่อนที่ทั้งหมดกี่เมตรคะ สาม เมตรเนาะ แต่ว่าชายคนนี้เนี่ยเคลื่อนที่จาก B เนี่ยกลับมาอยู่นิ่งที่จุด C เนี่ยอีกสองเมตรนะคะ ฉะนั้นเนี่ยระยะทางไปกลับของเขาเนี่ยก็คือสาม เมตรมาบวกกับอีกสองเมตรก็คือห้าเมตรนะคะ ระยะทางระยะทางให้ว่ายังไงบ้าง ระยะทางในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าระยะทางของชายคนนี้เนี่ย ให้ความหมายว่ามันก็คือเป็นการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายหรือว่านับทั้งหมดที่เขาเนี่ยมีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการคดเคี้ยวเลี้ยวประมาณไหนเราเก็บมันทั้งหมดเลยนะคะ และนำมันมาบวกกัน สาม เมตร บวกอีกสอง เมตร ก็เป็น ห้า เมตรนั่นเองนะคะ เอ๊ะ ขอบอกก่อนเลยเนาะ ระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ มีเพียงขนาดอย่างเดียวเนาะไม่ได้บ่งบอกถึงทิศทาง แต่ว่าเขาบอกเห็นไหมว่าเมื่อวัตถุในที่นี้เนี่ย มีการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้โดยระยะห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นของจุดอ้างอิงด้วยปริมาณที่เข้ามาเกี่ยวข้องสอง สองปริมาณ อันหนึ่งก็คือระยะทางและอันที่สองก็คือการกระจัดนะคะ พูดถึงระยะทางไปแล้วต่อมามาดูการกระจัดของชายคนนี้บ้างดีกว่านะคะ การกระจัดเนี่ยเป็นการอธิบายถึงตำแหน่งจากจุดเริ่มต้นหรือตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ย หรือจุดอ้างอิงไปยังตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ยกตัวอย่างยังไงบ้างเอ่ย ชายคนนี้เนี่ยมีการเดินจากจุด A มายังจุด B นะคะ แล้วก็กลับมาจุด C แต่ว่าการกระจัดของเขาเนี่ยคิดจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย เราคิดจากจุด A มายังจุด C เลยเนาะ อ่า เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย ฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่จาก A มา C เนี่ยหรือว่าการกระจัดของชายคนนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรนะหนึ่งเมตรมาจากไหนอ่าสามเมตรไปกลับแล้วก็อีกสองเมตรนะ แต่ว่าระยะทางเนาะอ่าอันนี้เป็นการคำนวณง่ายๆเนาะคะนะคะ อีกหนึ่งเมตรนั่นเองเนาะ อ่าการกระจัดเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะที่บ่งบอกทั้งขนาดและทิศทางนะคะ เด็กๆลองทำในแบบฝึกหัดดูเนาะแล้วก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะในชีทที่ครูให้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ